สบายดีพี่น้อง
อ้าวสวัสดีเจ้าอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย สบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวเพ็ญในช่องไทยลาวชาวอีสานเนาะ มื้อนี้ก็สาวเพ็ญก็สิ สาวเพ็ญก็สิไป เบิ่งป่าเนาะเบิ่งป่าอยู่ อยู่ตอน เพิ่นเฮ็ด สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเร็ว น้องไม้ไม้ สวัสดีค่ะ อ้าว อ้าว <laughs> อายแล้วนะอายอาย สาวไม้น้อย สาวไม้น้อยสาวข้าแม่น้อย สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า
ใครไม่อาบน้ำวะ
สวัสดีจ้าโอ้ไม่อาบทั้งสามคน บ่อาบทั้งสามคนเนาะสิไปเบิ่งตอนก็เลยบ่พากันอาบน้ำ <laughs> อ้าว มาออกมา ไปไป
เอากุญแจนอน
ไป ไป ใส่ใส่เกิบใส่เกิบใส่เกิบนั่น เอาเกิบมา เอาเกิบมาคนสิพาไปหาปลาตอนเนาะมื้อนี้เนาะ จักสิได้หยังแน่
พระมันอยู่ไหนวะ
นี่เนาะเฮาสิขี่รถ ขี่รถจักรคันนี้ไปเนาะรถจักรเนาะ ไปไป ไปไม่ไม่ใส่เกิบใส่เกิบ ใส่เกิบเด้อเออ เออใส่เอง ใส่เองเอาใส่เองเอา <laughs> ใส่บ่ทึก บ่ทึก ใส่ข้างนั้นใส่ข้างนั้น
ตายศไปไหนบอกไม่เห็น
ใส่ข้างนั้นจักบ่เห็นลายมือ
แม่ เสื้อตากอยู่ข้างบนนะตื่นเช้ามาเอามานอนเต็มเลย
อืม โอ้ใส่เก่งเลยเก่งจังเลยเอ
แล้วก็เสื้อผ้าทำไมก็อยู่ตามทางเต็ม
้ ย ใส่ บ่ใส่ไหมใส่ไหมบ่อาบน้ำ <laughs> ยกมือขึ้นยกมือขึ้นไผบ่อาบน้ำ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
<laughs> ไป ตอนนี้เราก็จะไปกันแล้วเนาะอันนี้เราก็สิไปทางเจงแมงเนาะไปบ้านเจงแมงไปทางเจงแมง
เฮ้ยน้ำข้าวกู
ไม่ไม่หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ <laughs> เออ ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อย ไม่ไม่ เร็ว หันมาทางนี้ดิล่ะ หันมาที่ยังทางนี้มาทางนี้
มันใส่เสื้อมันไม่มันไม่ทันหรอก
เออมา อ่า ไปหาพี่เจเจบอก ฮะ จะไปหาพี่เจเจบอก โอ้โอ้ย หนาวนอนแล้ว หนาวนอนแล้ว อุ๊บ อุ๊บโอ้ย
เมื่อวานค่ะเนาะ
เออ นี่ เลยนะตอนนี้ฮอดทุ่งนากันแล้วนะ ฮอดทุ่งนากันแล้วแต่แต่ยังบ่ฮอดเด้อแต่ยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอดเป้าหมายที่เฮาสิไปเนาะ หลานน้อยให้นั่งก็บ่นั่งเนาะ มาติล่ะมาหาคนขี้ดื้อ
มาฝากตัวนะเห็นไหมเห็นไหมคนเขาทำอะไร
เออ
มานี่ช่วยป้าเก็บหน่อย
เนี่ย
ช่วยป้าเก็บเร็ว
หลานน้อยสองคนนี่นะ
เยี่ยวออกนะใช่ไหม
ดู เจเจ
ดูคน
เจเจโอ้ยนี่คนจะเตรียมไปไปหน้าเด้อนี่เด้อโอ้โห
ถ่ายรูป
ฮะ
ดูดูจมูกอาคิม เจ๊เจ๊
ดูคน คนที่ไป ดู เบิ่งแน่คนนี่
แหลกจะบ่มีอะไร
คนที่ไปเก็บกระปูเด้อไปเก็บหอยเด้อนี่เด้อ
เอาถือเอาสิ
ถือเอาถือเอา ถือเอาจับเอาไว้
เราว่าเดี๋ยวจะเสนอ
อืม เดเห็นเด เออโน่น คือขนาดเลยคนน้อยนี่
มันกระมังโอ่งเนี่ย
เออ บางคนจะไปเก็บกระหอยไปเก็บหอยไปเก็บกระปูนี่บังเด้อคือสิได้เต็มคุเลยนะ พี่น้อง เอฟ ซี มาติดตามบังเด้อนี่เด้อ นั่น ไปติล่ะ ไปติล่ะสิไปไสมามา โน โอ้ยได้คู่ ได้คู่น้อย
คนไทยไอ
เอฟซี
คนหมดอยู่ไอ
ไปไป ไปเลยไปเลยไปเลย เอฟ ซี น้อยๆนี่เนาะ
ไปไปเก็บอยู่นะไม่ต้องเก็บอยู่นี่หรอก ไปเดิน
โหมีอีกบออยู่นี่
เต็มหลังบ้าน
เอา มาไว้
แม็กสลักเจงบาแม็กสลักดงแบบสลักเจงไอ้แค่แบบ
โอ้ย เอฟ ซี น้อยๆนี่สิไปเก็บกระปูเก็บหอยเด้อนี่เด้อ
เจ๊ถือดีๆอย่าลาก โอ้ มาเดินมา
เบิ่งสวนทุเรียนเนาะ สวนทุเรียน ไม่ไม่ ไม่ไม่ จ๋าเว้าจ๋าดู เอา โอ้ย คุณนะ โอ้เบิ่งต้นทุเรียนเนาะ ต้นทุเรียนไปย่างย่าง
อุ้ยอุ้ยป้อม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 ไม่ไม่ป้อม แล้ว แล้วป้าน้ำตาล ยกขึ้น
ย่างไวๆย่างไวๆไปหาเก็บปูเก็บหอยเอาไปขายเนาะซื้อนมเนาะนี่เนาะ <laughs> บ่เอาไปซื้อนมบ่ฮะเก็บกระปูเก็บหอยไปขายซื้อนมได้นี่ได้โอ้
เดินไหมต้องเดินหรอกเองเดินช้าเดี๋ยวตก
มาฝั่งนี้นะ
อืม
คอนเทนเนอร์มันไปฝั่งนี้
เจ๊
ดูไปฝั่งนี้
เจ๊เห็นบ่เจ๊เห็นบ่
ยังบ่ฮอด
เห็นยัง
ฮะ
ยังไม่ถึง
เห็นยัง
เห็นไหมถามมันดูสิเห็น
เดี๋ยวไปถึงนู่นก่อนค่อยถาม
เห็นอะไร
เห็นอยู่บ่
มีไหม
ไหนเห็นไหน
หอยหอยอันนั้นตอนนี้เขาก็มาเห็นหอยแล้วเนาะ
หอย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 ขี้กระต่ายตัวนี้
ไปทางใดอีก
นี่ในนี้
อยู่ นี่บ่ดูแค่นี้บ่
นี่มันอยู่ในนี้
เออมันอยู่ในนี้
เออมันจอดอยู่
จับกล้องดู
ใครจะลง
พี่เดี๋ยวลงดู
เนี่ยไม่ไปช่วยนะ
ฮะ
ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เลิกบ่เลิกบ่
ไม่
ไม่ลึกหรอก
น้ำนี่
ไม่ไม่เข้าหัวเขา
คือหัวเขาเฮาสิเบิ่งได้ใดได้บัดนี้
มันก็ได้ดูในหัว
เออโอ้ยโอ้ย
มันไม่ลืม
ลุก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 เอ้ยลุกลุกลุกโอ้ยโอ้
โอ้ยเปียกปัด
ย เบียกเบิด
ลื่นบัด
อืมโอ้ยนะ
ไม่ได้เห็นตอนลง
เออนะโอ้ย
ดีเด้อทำไมมาตกไปโทรศัพท์เจียโทรศัพท์มัน
โอ้ ห่วงโทรศัพท์
อาเจลงเดี๋ยวเดี๋ยวลมคือกระตัวนี่เห็นบ้างตัวมันลง
คนพละเนาะ คนพละเนาะ
แม่แม่
เออแมมแมมเลยรู้เลย
ดูปลาดูปลาดูปลา
บ่เห็นอันอันเสียดายบ่เห็นภาพเนาะเมื่อกี้เนาะโอ้ย
ใครล้มไม่เมื่อกี้พี่ถือ
เอา เอาป่าได้นี่ป่าได้นี่ได้อ๋อป่าเต็มเลยป่าเต็มเลยเบิ้ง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 
แพ้ โอเค
โอ้ยนี่จะเอาสิยกได้ไหน
เหนื่อยบอกเพน
ฮะ
เมื่อกี้ถ้าพี่เห็นถือกล้องมานี่คงไม่เห็นอยู่
เอออุ้ยป่าเต็มเลย
แต่อันนี้เห็นก็จ้า
ปลานี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ปลานี่ปลาปลาปลาขาวขาวนี่ปลาหมดเลยนี่ โอ้ยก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 
ยกยังงานเลย
ฮะแต่เฮาสามคนบ่ขึ้นบ่
เอายังไม่ลงด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวคือบ่ลงด้วย เดี๋ยว
เอาหาหาที่วางไม่ได้เหรอ
หาบ่ อ๋อเออบนเลย
นี่นี่นี่ ตรงมือพี่
ทำไม
ไม่นั่นนั่นนั่นเชือกฟางนั่น
เออเห็นแล้วนี้ตรงนี้
เออ แล้วก็เกะ
ดึงมาเลยเฮาเฮา
เกะ โอ้เตียตะกร้าพ่อเอาตะกร้า
เก๊ะได้ไร ที่ไปไหมเจ้าอะไรหา
ฮะ
จับก่อนจับเจเจก่อน โมแม่นเราได้ป่าบ่เราจะเอากลับคืน ต้องต้องเอาตะกร้ามาตักเอาน่ะ
เดี๋ยวชอบอ่านมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไปยกมาจะพูดไล่มาไป
ไม่ต้องไล่หรอก
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ทุก
เปิดเปิดเปิดหน้าจอเออ อ่ะโบโอ้ยนี่ปลาเต็มเลยปลาเต็มเลยเออคือขนาดคนยอดเนาะ คนหาปลานี่คือขนาด
อะไร ความจำเต็มเด่ง
โอ้ย ได้ได้ทั้งปีได้ทั้งหมักหุ่งเนาะ
อันนี้ปลาอะไรนี่
ใส่
ตัวใหญ่เออ
นี่ ปลาขาวน้อย ปลาขาว ลูกหลาน นี่เอาไปปล่อย คนละ คนละโอ้นี่เด้อ เขาได้ อาหารเดี๋ยวสิให้เบิ้ง ได้หอยกระต่ายน้ำเนาะนี่เนาะหอยกระต่ายเคยกินบ่พี่น้อง เอฟ ซี นี่นี่หอยกระต่ายแล้วก็มีหอย ซีเมนหอยเชอรี่ด้วยเนาะสีเหลืองนี่เนาะ ซีเมน โอ้ปลาน้อยก็ได้นี่เนาะ ไปยามตอนเพิ่น ไปยามตอนอันนาเพเนาะอันนี้เนาะ โอ้ได้บักหลายๆหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดตอนไว้ บ่มีไผไปยามที่เฮากับพากันไปยาม ไป จังใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้เนาะ สบายดี บ๊ายบาย